Siren Head Awakening ประเทศทุย ฟิล์ม ภูมิใจนำเสนอ วันอังคาร Find all the car part to escape. Press E to repair. อ่า อ่า เจ้าดิฉันมาอยู่ไหนของฉันเนี่ย วิ่งได้ไหม วิ่งได้เป็นไอ้เหี้ยอะไรสัตว์ ไฟฉายไม่ต้องรถ เราจะจำไว้ว่าเรามาจากทางนี้นะครับ ไปกระโดดได้ บีฮอป บีฮอป กูต้องบีฮอปไม่ได้เลยเหี้ย ระดับเราแล้วอ่ะ เราเล่นเกมมากับเพื่อนตั้งเยอะแยะ แค่ Siren Head อ่ะจะไปกลัวอะไร เกม Counter Strike ตอนศัตรูแม่งโผล่หน้ามายังน่ากลัวกว่าเกมผีทั่วไปอีกเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย อืม วันนี้จัง นั่นอะไรน่ะ โอ้โห มีเหนื่อยด้วย ไอ้เหี้ย ทำไร กด press E เพื่อ interact but nothing เฮ้ย อ๋อ กด F ปิด เปิดปิดไฟฉาย กด E กด control ย่อไม่ได้ กด กด E เอายางรถยนต์ไหนสัตว์ มึงเหนื่อยเหมือนมึงไปวิ่งมาราธอนมา ไอ้เหี้ยมึงวิ่งไปไม่ไม่ไม่มีกี่เมตรเองไอ้ส้นตีน มีอะไรหรือเปล่านะ ยังไม่มีรถไฟโผล่มากลางคันพร้อมชนกูร่างแหลกหรอกใช่ไหมนะ เอส อี แล้วให้กูทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ คือยังไงวะอีดอก มึงเหนื่อยแรงมาก คือกูเริ่ม กูเริ่มจะไม่กลัว Siren Head กูเริ่มจะกลัวเสียงมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงหัวใจวายตายก่อนแน่นอนเลยสัตว์ แล้ว แล้ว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 ไงอะฮะฮะฮะอ๋อเสาโถตกใจ กลัวกูกูเป็นงั้นแหละ โอ้ไม่กลัวหรอก ก็คิดมากไปเองไง ยางเฮียเนี่ย เอาดิอ๋อยางรถนั้นมีแล้วไง แล้วแล้วไอ้เฮียมึงชื่อขึ้นชื่อว่า gas store แต่เสือก มี close the door ด้วย กูควรภูมิใจใช่ไหมเนี่ยกูแบบปิดประตูได้เยดโด เนี่ยเข้ากล่องแล้วก็ไปโผล่อีกมิติหนึ่ง ที่จะไปไปโผล่มิติต่างโลกไอ้สัตว์แล้วก็ปราบจอมมารเกเกเฮ้ยอะไรอะพ่อมึงตายไอ้เหี้ยเสียงยังหลอนเลยสัตว์มีใครคิดเหมือนกูบ้างว่ากูออกไปกูกูเจอแน่นอนอะกูกูแบบลาลาลาสังหรณ์เกมเมอร์ออกอะถอยหลังเรือแล้วนะเชี่ยถ้าเกมนี้ bhop ได้กูจะ bhop ไปสัตว์ไอ้เหี้ยเป็นเป็นผีผียังงงไอ้สัตว์ใครมึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมึงก็ยืนไอ้เหี้ยเสียงยังเหี้ยเลยสัตว์เออกูอยากรู้ว่า limit วิ่งมึงวิ่งได้เท่าไหร่วะวิ่งได้เรื่อยๆเหรอ ถ้าวิ่งได้เรื่อยๆนี่เพลินกูแล้วนะไอ้เหี้ยใครกลัวไม่มีโธ่ไหนไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนทำไมทำไมทำอะไรเราอ่ะฮะมึงคิดว่ากูกลัวเหรอนี่ Can you see my flashlight อ้าดูขอโทษ Close the door Close the door Close the door มาดิมาดิทำไมฮะเป็น Enderman นะมึงอ่ะกูอยู่ในพื้นที่สามบล็อกมึงไม่สามารถเอ้ยกูอยู่ในพื้นที่ที่มีความสูงสองบล็อกมึงเดินเข้ามาหากูไม่ได้วายเฮ้ยทำไมอะไรอะไรฮะ Can you see my flashlight bitch มาดิมาดิโอเคไอผีเหี้ยไอสัตว์กล้วยไม่เล่นแม่แล้วไอ้เหี้ยกลัว